เรื่อง ผีในบ้านไม้เก่า ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางป่า มีบ้านไม้หลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี บ้านหลังนั้นมีความทรงจำแปลกๆ ที่ชาวบ้านหลายคนไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะเชื่อกันว่าเป็นบ้านผีสิง เรื่องนี้เริ่มขึ้นเมื่อ พิมพ์ หญิงสาวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน ได้ยินเรื่องเล่าจากคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับบ้านหลังนั้น พิมพ์เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องผี แต่วันหนึ่ง เธอรู้สึกอยากรู้จักบ้านหลังนั้น และตัดสินใจไปสำรวจดู เมื่อเธอเดินไปถึงหน้าบ้าน ก็พบว่ามันดูเก่ามาก เศษไม้และขยะเกลื่อนกลาดรอบๆบ้าน เธอรู้สึกแปลกๆ แต่ก็เดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง ทันทีที่เธอเปิดประตูเข้าไปในบ้าน ความเงียบและความมืดก็ปกคลุมรอบตัว กลิ่นอับและผุกร่อนเหมือนบ้านที่ไม่มีใครเข้าไปอยู่หลายสิบปี แม้จะมีแสงสลัวจากหน้าต่าง แต่ก็ยังทำให้บ้านดูน่าสะพรึงกลัว พิมพ์เดินไปทั่วบ้านและพบกับห้องนอนที่มีเตียงไม้เก่าๆอยู่กลางห้อง แม้มันจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ฝีเท้ากระทบพื้น เหมือนมีใครเดินตามหลังเธอ เธอหันไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ เธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงของสัญญาณบางอย่างที่เกิดจากบ้านที่เก่า แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเสียงเคาะประตู และเป็นเสียงกระซิบ มาจากมุมมืดของห้อง พิมพ์ตกใจจนแทบล้ม และวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นทันที ขณะวิ่งออกมา เธอรู้สึกถึงความเย็นที่จับจิต และมีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังตามเธอออกมาจากบ้านหลังนั้น คืนต่อมา พิมพ์ได้ยินเสียงแปลกๆ ดังมาจากบ้านหลังนั้นอีกครั้ง ในที่สุด เธอก็รู้ว่า ความเงียบที่อาบไปทั่วบ้านนั้น ไม่ได้เป็นแค่ความเงียบธรรมดา แต่มันเป็นความเงียบของวิญญาณที่ถูกทิ้งร้างในบ้านหลังนั้น วิญญาณของเจ้าของบ้านที่เคยฆ่าตัวตายด้วยความเศร้า และไม่สามารถไปไหนได้ เธอมีความต้องการให้ใครบางคนได้ช่วยเหลือ จากนั้นพิมพ์ได้ขอให้ชาวบ้านทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อปลดปล่อยวิญญาณนั้น เมื่อพิธีเสร็จสิ้น บ้านหลังนั้นก็กลับมาเงียบสงบ ไม่มีกลิ่นอับหรือเสียงแปลกๆอีกเลย ชาวบ้านบอกว่าวิญญาณของหญิงสาวนั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน และบ้านหลังนั้นก็ไม่ถูกทิ้งร้างอีกต่อไป แต่ถึงกระนั้นทุกครั้งที่มีคนเดินผ่านบ้านหลังนั้นในยามค่ำคืน พวกเขาก็มักจะรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆ เหมือนมีใครยืนมองอยู่ตลอดเวลา